สวัสดีค่ะ มาพบกับ Bestsiness กันอีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ใครที่อยากจะรู้ว่าเอ้ยเวลาเราขายรูปใน shutterstock เนี้ยเราจะได้ราคานะคะ เราจะได้รายได้เนี่ยรูปละกี่บาทนะคะ มาติดตามกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกกันก่อนเลยนะคะว่ารายได้นะคะที่เราได้จากการขายรูปใน shutterstock แต่ละรูปเนี้ยเราจะได้ในราคาไม่เท่ากันนะคะ ซึ่งไอ้ความไม่เท่ากันเนี้ยแล้วมันจะเกิดจากอะไรใครเป็นคนกำหนดราคารูปนะคะ ใครเป็นคนตั้งราคา ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าShutterstock เขาก็จะมี rate นะคะ เป็นเหมือนกับว่าอารมณ์ประมาณสมาชิกนะคะของก็คือ contributor คือในมุมของนักขายรูปนะคะว่าอาจจะมีเลเวลแต่ละเลเวลต่างๆกันนะคะ โดยถ้าเราสมมุติเราเริ่มต้นอย่างเงี้ยเราอยู่เลเวลแบบระดับหนึ่งนะคะ พื้นฐานเลย ราคารูปขั้นต่ำที่เราจะได้ก็คือ 0.1 เหรียญนะคะ แล้วบางโหลดที่เบสได้อย่างเงี้ย เอ้ยทำไมเบสได้ทีรูปหนึ่งเป็นพันกว่าบาท รูปหนึ่งอะไร ราคาที่เราได้มันขึ้นอยู่กับอะไร เราเป็นคนตั้งราคาหรือเปล่า อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเราเป็นคนที่แค่ถ่ายรูปแล้วก็อัพให้ shutterstock เขาเป็นคนกลางนะคะ ในการขายรูปเราไม่มีสิทธิ์ในการตั้งราคารูปนะคะ แล้วอ้าวแล้วทำไมราคาที่เราได้รายได้ที่เราได้แต่ละรูปมันไม่ถึงไม่เท่ากัน อันนี้ ราคาที่เราได้นะคะ รายได้ที่เราได้ของแต่ละรูปเนี้ยมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าที่เขาเป็น user เนี่ยค่ะเขามาสมัครสมาชิกหรือว่าเขามาซื้อรูปผ่าน shutterstock เนี้ยในรูปแบบไหน บางคนสมัครสมาชิกนึกถึงนะคะ เวลาเขาซื้อแบบเขาก็จะมีเป็นแพ็กเกจขายว่ากี่รูปกี่บาทกี่รูปต่อเดือนนะคะ จะได้รายได้จะมี ค่าโหลดรูปเท่าไหร่นะคะ เช่นบางคนว่าแบบว่าอันนี้พูดตัวเลขแบบมั่วๆเลยนะคะ สมมุตินะคะว่า 50 เหรียญต่อเดือนโหลดรูปได้เดือนละ 10 รูปนะคะ อันเนี้ยราคาต่อ 1 รูปมันก็ประมาณ 5 เหรียญใช่ไหมคะ 5 เหรียญเขาก็จะหักค่า ตัวกลางค่าส่วนต่างของเขาแล้วก็เหลือก็จะเป็นให้เรานะคะ แต่ก็จะมีลูกค้าหรือว่า user บางคนบางกลุ่มที่เขาไม่ได้สมัครสมาชิก เขาเข้ามาแบบว่าคือเขาก็ไม่ได้ใช้รูปบ่อยอะค่ะ เข้ามาแบบไม่ได้อยากซื้อเป็นแพ็กเกจเขาก็มาซื้อรูปเป็นรูปเดี่ยวๆ ซึ่งไอการซื้อรูปเดี่ยวๆเนี้ย ราคาต่อหนึ่งรูปมันก็จะแพงกว่าถ้าสมัครเป็นแพ็กเกจนะคะ พอได้ราคาต่อหนึ่งรูปที่แพงกว่าได้มากกว่านะคะ รายได้ที่ shutterstock เขาจะแบ่งส่วนแบ่งให้กับเจ้าของลิขสิทธิ์เจ้าของรูปก็คือพวกเราเนี้ยที่เราส่งรูปขายอะค่ะ มันก็ จะได้ในราคาที่สูงขึ้นด้วย อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลว่า แต่ละรูปนะคะจะได้ราคาไม่เท่ากันนะคะ รายได้ที่เบสได้มาจาก การส่งรูปขายผ่าน Shutterstock อะค่ะ แต่ละรูปก็จะมีราคาแบบผันผวนมากนะคะ บางรูปก็ 0.1 เหรียญ บางรูป 0.63 เหรียญ บางรูปก็มีแบบ 10-20 เหรียญ บางรูป100เหรียญก็มีนะคะ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเขาซื้อแพ็กเกจไหน หรือว่าลูกค้าเขามาแบบเป็นแบบ ลูกค้าขาจรเลยซื้อรูปเดียวแล้วไปอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็จะได้เยอะหน่อย อันนี้ก็เป็นคำตอบนะคะสำหรับหลายๆคนที่สอบถามมาว่า ใครเป็นคนตั้งราคา แล้วก็เราได้ราคาต่อรูปนี้กี่บาท อันนี้คือมันไม่แน่นอนเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Bestsiness กันด้วยนะคะ